เรื่องชายแดนไทยกัมพูชานี้เป็นประเด็นที่คุยกันทีไรก็ร้อนแรงทุกทีเลยนะคะ โดยเฉพาะหัวใจของปัญหาที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม กับ สี่สี่ วันนี้เรามีข้อมูลจากการดีเบตใหญ่ในเรื่องนี้เลยค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมฝั่งหนึ่งถึงบอกว่าเอกสารสองฉบับนี้คือเกราะป้องกันเดียวที่เรามี แต่ในขณะที่อีกฝั่งกลับมองว่ามันคือยาพิษที่บั่นทอนเรามาตลอด ยี่สิบ ปี ภารกิจของเราวันนี้คือการแกะรอยหาคำตอบค่ะ ว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วอะไรคือสิ่งที่อยู่บนเดิมพัน
ครับ ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องปูพื้นกันนิดนึงว่าไอ้เจ้า เอ็ม โอ ยู ที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือบันทึกความเข้าใจที่ไทยกับกัมพูชาตกลงกันว่า จะตั้งโต๊ะคุยกันแค่ สอง ประเทศ หรือที่เรียกว่าทวิภาคี จะไม่ดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยว เพื่อหาทางปักปันเขตแดนทั้งทางบกทางทะเลให้มันจบ ซึ่งไอ้คำว่าคุยกันแค่ สอง ฝ่ายนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่จะถูกหยิบมาถกเถียงกันตลอดการพูดคุยของเราในวันนี้เลย
โอเค คุยกันแค่สองฝ่าย นี่คือ keyword สำคัญ งั้นเรามาเริ่มแกะ puzzle ชิ้นแรกกันเลยค่ะ จุดยืนที่ต่างกันสุดขั้ว ฝั่งหนึ่งบอกต้องเก็บไว้ อีกฝั่งบอกต้องฉีกทิ้ง มันดูเหมือนจะไม่มีตรงกลางเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือขาวกับดำเลย สำหรับฝั่งที่ต้องการให้คงไว้ ซึ่งมีมุมมองจากทางคุณณัฐพงศ์เป็นตัวแทนเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่า เอ็ม โอ ยู นี้มันสมบูรณ์แบบนะ เขายอมรับเลยว่ามันไม่ perfect แต่มันคือเครื่องมือเจรจาแบบทวิภาคีเพียงชิ้นเดียวที่เรามีอยู่ตอนนี้ ถ้าเราโยนมันทิ้งไป ก็เหมือนกับเราตัดสายโทรศัพท์สายตรงที่เรามีกับกัมพูชาในเรื่องนี้ทิ้งไปเลย แล้วจะคุยกันผ่านช่องทางไหนแล้วทีนี้
แต่เดี๋ยวนะคะ อีกฝั่งที่นำโดยคุณพีรพันธ์เขากลับมองว่าไอ้สายโทรศัพท์ที่ว่าเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ เขามองว่าต่อให้ไม่มี เอ็ม โอ ยู การเจรจาผ่านช่องทางการทูตปกติมันก็ทำได้อยู่แล้ว เหมือนที่เราก็ทำกับประเทศอื่น ๆ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือมุมมองที่สวนกลับมาอย่างรุนแรง ฝั่งนั้นมองว่าที่ผ่านมา ก่อนจะมี เอ็ม โอ ยู เราก็คุยกันได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขามองว่า เอ็ม โอ ยู ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่ไม่จำเป็น แต่มันกลายเป็นเครื่องมือที่กัมพูชาใช้เล่นแง่กับเราสารพัด แถมยังเหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการขาเราไว้ ไม่ให้ทำอะไรได้สะดวกในพื้นที่ของตัวเองด้วยซ้ำ
อือหือ ฟังดูเหมือนกับว่า ฝั่งหนึ่งกลัวการไม่มีเครื่องมือ ส่วนอีกฝั่งกลัวการติดกับดักของเครื่องมือ งั้นเรามาเจาะลึกความกลัวของฝั่งแรกกันก่อน ฝั่งที่อยากให้คง เอ็ม โอ ยู ไว้ อะไรคือสถานการณ์เลวร้ายที่สุดที่พวกเขามองเห็น ถ้าวันหนึ่งประเทศไทยประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ไปก่อนล่ะคะ
ประเด็นนี้ซับซ้อนและน่าสนใจมากครับ เพราะมีการตั้งข้อสังเกตว่า ผู้นำกัมพูชาเองก็ดูเหมือนจะอยากให้ไทยยกเลิก เอ็ม โอ ยู อยู่ลึกๆเหมือนกัน คำถามคือทำไมล่ะ เหตุผลที่ถูกยกมาวิเคราะห์ก็คือ ตราบใดที่ เอ็ม โอ ยู ยังอยู่ ข้อพิพาทนี้จะถูกขังให้อยู่ในห้องที่คุยกันได้ แค่ไทยกับกัมพูชาสองคน แต่ทันทีที่เราเป็นฝ่ายพังประตูห้องนั้นออกไป
กัมพูชาก็จะวิ่งออกไปฟ้องคนข้างนอกได้ทันที
ภาพนั้นเลยครับ เขาสามารถนำเรื่องนี้ไปสู่ศาลโลก หรือดึงมหาอำนาจที่เป็นประเทศที่ สาม เข้ามาแทรกแซงได้ง่ายขึ้นมาก ซึ่งนั่นจะทำให้เกมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากเรื่องของเพื่อนบ้านสองคนทะเลาะกัน อาจจะกลายเป็นเรื่องระดับภูมิภาคหรือระดับโลกไปเลย ความซับซ้อนจะเพิ่มขึ้นมหาศาล และผลลัพธ์ก็คาดเดาได้ยากขึ้นด้วยครับ
แต่ว่าการไปศาลโลกมันแย่เสมอไปเหรอคะ ในอีกมุมหนึ่ง บางคนอาจจะมาว่าการมีคนกลางที่เป็นสากลมาตัดสินให้มันชัดๆ จบๆ ไปเลย อาจจะดีกว่าการยืดเยื้อคาราคาซังกันอยู่แบบนี้ไปอีกหลายสิบปีหรือเปล่าทำไมฝ่ายที่อยากคงไว้ถึงกลัวศาลโลกขนาดนั้นคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือความกังวลหลักๆ เนี่ยน่าจะมาจากบทเรียนในอดีต โดยเฉพาะกรณีปราสาทพระวิหาร ซึ่งผลการตัดสินของศาลโลกไม่ได้เป็นคุณกับฝ่ายไทยนัก มันจึงเกิดความรู้สึกว่าการไปสู่เวทีโลกนั้นมีความเสี่ยงสูงที่เราจะควบคุมอะไรไม่ได้เลย และอาจจะเสียเปรียบด้วยซ้ำ เทียบกับการเจรจาแบบทวิภาคี ที่เรายังพอจะต่อรองกันได้โดยตรง ยังไม่นับอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กัน
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ คือความคืบหน้าที่ทำมาร่วมกันตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มันอาจจะกลายเป็นศูนย์ การยกเลิก เอ็ม โอ ยู ไม่ใช่แค่การฉีกกระดาษแผ่นเดียว แต่มันอาจหมายถึงการล้มกระดานทั้งหมด ที่ผ่านมามีการทำงานร่วมกันของคณะกรรมการร่วมเขตแดน หรือ เจ บี ซี จนสามารถปักปันหลักเขตแดนทางบกไปได้แล้วกว่า เจ็ดสิบ ลัดหมุด ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดและยากมาก ถ้า เอ็ม โอ ยู ถูกยกเลิก หลักหมุด เจ็ดสิบ กว่าหลักนั้นจะมีสถานะอย่างไร ทุกอย่างที่ทำมาจะถูกยอมรับไหม หรือเราต้องกลับไปเถียงกันใหม่ตั้งแต่หลักแรก มันคือความพยายาม ยี่สิบ ปีที่อาจจะสลายไปในพริบตาครับ
โอ้โห พอเห็นภาพเลยค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่อยากล้มกระดาน เหมือนเราเล่นเกมสร้างเมืองมา ยี่สิบ ปี แล้วอยู่ๆมีคนจะมากดปุ่มรีเซ็ต แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดที่ฝ่ายนี้ถามกลับไปก็คือ ถ้าไม่เอา เอ็ม โอ ยู แล้วจะเอาอะไรมาแทน คือมีแผน B รองรับแล้วหรือยังคะ
นั่นคือหมัดเด็ดของฝั่งนี้เลยครับ เขาชี้ว่าหัวใจของ เอ็ม โอ ยู ไม่ใช่เรื่องแผนที่ แต่คือการสร้างกลไกให้เกิดคณะกรรมการต่างๆ ขึ้นมา ทั้ง เจ บี ซี สำหรับเขตแดนทางบก จี บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ อาร์ บี ซี คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค กลไกเหล่านี้คือเวทีที่เราใช้พูดคุย แก้ปัญหาสารพัดเรื่องตามแนวชายแดน ไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดนอย่างเดียว ถ้าไม่มี เอ็ม โอ ยู กลไกพวกนี้จะยังอยู่ไหม หรือจะหายไปด้วย มันคือความไม่แน่นอนที่น่ากังวลสำหรับพวกเขาครับ
โอเค ชัดเจนมากสำหรับฝั่งที่อยากจะเก็บไว้ คือกลัวความเสี่ยง กลัวเรื่องบานปลายไปเวทีโลก และเสียดายความคืบหน้าที่ทำมา ทีนี้เราข้ามฟากมาดูอีกฝั่ง ที่ดูเหมือนจะไม่กลัวอะไรเลย เขามองว่าไอ้สิ่งที่อีกฝ่ายกลัวนะ ไม่ใช่ประเด็นเลยทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนั้น แล้วทำไมถึงมองว่า เอ็ม โอ ยู มันอันตรายจนต้องรีบกำจัดทิ้งคะ
ฝั่งนี้ฟังเรียนจากจุดยืนที่ต่างๆ โดยสิ้นเชิงครับ เขาไม่ได้เริ่มที่วิธีการเจรจา แต่เริ่มที่หลักการทางประวัติศาสตร์ มุมมองนี้เชื่อว่าเส้นเขตแดนมันถูกขีดไว้ชัดเจนแล้ว ด้วยสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศส ที่ทำกันไว้ตั้งแต่สมัยก่อน ซึ่งเป็นหลักฐานที่นานาชาติยอมรับ และสอดคล้องกับแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วย ดังนั้นในเมื่อเรามีหลักฐานที่ชัดเจนอยู่แล้ว เราจะไปเจรจาเพื่อเปลี่ยนแปลงมันทำไม
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ คือเขามองว่าการไปตั้งโต๊ะเจรจาเนี่ย มันคือการเปิดช่องให้เราอาจจะเสียสิ่งที่เคยเป็นของเราตามส่วนที่สัญญาเดิมไปใช่ไหมคะ เหมือนเรามีโฉนดที่ดินอยู่ในมือชัดๆ แต่กลับไปชวนข้างบ้านมาคุยว่ารั้วบ้านเราควรจะอยู่ตรงไหนดี
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ และนั่นคือแก่นของข้อโต้แย้งนี้เลย พวกเขามองว่าการเจรจาใด ๆ ที่อาจทำให้เส้นเขตแดนเปลี่ยนไป จนเราเสียดินแดนแม้แต่นิดเดียว ถือเป็นความผิดอาญาตามกฎหมายด้วยซ้ำ ดังนั้น เอ็ม โอ ยู ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเจรจาเรื่องเขตแดน จึงเป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงและอันตรายในตัวของมันเองอยู่แล้วสำหรับมุมมองนี้
แล้วที่บอกว่ากัมพูชาใช้ เอ็ม โอ ยู เป็นเครื่องมือเล่นแง่กับเราเหรอคะ มีตัวอย่างที่ชัดเจนไหม
มีการอ้างข้อมูลที่น่าตกใจเลยครับว่า ที่ผ่านมากัมพูชาละเมิดข้อตกลงใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มาแล้ว ไม่ต่ำกว่า หกร้อย ครั้ง แต่ฝ่ายไทยแทบไม่เคยตอบโต้อย่างจริงจังเลย การละเมิดที่ว่านี้ก็มีหลาย ๆ รูปแบบตั้งแต่การสร้างชุมชน สร้างถนน หรือสิ่งปลูกสร้างต่าง ๆ ในพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้ ซึ่งตาม เอ็ม โอ ยู คือห้ามทำ สิ่งนี้สะท้อนในมุมมองของพวกเขาว่า เอ็ม โอ ยู มันไม่ได้ผลจริงในการปกป้องผลประโยชน์ของไทยเลย มันเหมือนเป็นกฎที่เราทำตามอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ
หกร้อย ครั้ง แล้วเราไม่ทำอะไรเลยเหรอคะ นี่มันก็ยิ่งเข้าทางที่เขากล่าวหาว่า เอ็ม โอ ยู เป็นแค่โซ่ตรวนที่มัดขาเราไว้ฝ่ายเดียวนะสิคะ
นั่นคือสิ่งที่พวกเขาพยายามจะสื่อสารครับ และเมื่อพูดถึงคณะกรรมการอย่าง เจ บี ซี ที่อีกฝ่ายกังวลว่าจะหายไป ฝั่งนี้ก็ยืนยันชัดเจนว่า คณะกรรมการเจรจาพวกนี้สามารถตั้งขึ้นมาได้เสมอ ผ่านความตกลงทางการทูต ไม่จำเป็นต้องผูกติดอยู่กับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ฉบับเดียว การมีคณะกรรมการร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นเรื่องปกติสากลอยู่แล้ว
การถกเถียงเรื่องนโยบายที่เป็นนามธรรมแบบนี้บางทีก็เข้าใจยากนะคะ แต่ดิฉันว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นรูปธรรมมากๆ และทำให้เราเห็นเลยว่า ไอ้ เอ็ม โอ ยู ในกระดาษเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงและความมั่นคงของเรายังไง นั่นก็คือประเด็นเรื่องการสร้างรั้วกับ Smart Tower ตามแนวชายแดน เรื่องนี้มันเป็นภาพสะท้อนของปัญหาทั้งหมดได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ดีที่สุดเลยครับ เพราะมันคือจุดที่นโยบายบนหอคอยงาช้าง วิ่งลงมาเจอกับความเป็นจริงบนพื้นดิน เรื่องมันเริ่มจากแนวคิดพื้นฐานที่ว่า เราควรสร้างรั้วตามแนวชายแดนเพื่อความมั่นคง ซึ่งก็มีการเสนอให้สร้างเป็นรั้วปูน แต่ทันทีที่มีข้อเสนอนี้ก็มีเสียงโต้แย้งกลับมาทันทีว่า รั้วปูนมันเป็นเทคโนโลยีที่ล้าสมัยไปแล้วสำหรับภัยคุกคามยุคนี้
ภัยคุกคามยุคใหม่ที่ว่านี่มันต่างจากเดิมยังไงคะ รั้วปูนเอาไม่อยู่แล้วเหรอ
ลองนึกภาพตามนะครับ ภัยคุกคามสมัยนี้มันไม่ได้เดินเข้ามาตรงๆอย่างเดียวแล้ว มันมาทางอากาศได้ด้วย โดรนไงครับ โดรนสำรวจ โดรนส่งของผิดกฎหมาย บินข้ามรั้วปูนสบายๆ ไหนจะปัญหาการค้ามนุษย์ หรือแรงงานผิดกฎหมายที่หาช่องทางลอดผ่านได้เสมอ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือมีรายงานว่าเคยมีทหารกัมพูชา ลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในฝั่งไทยด้วยซ้ำรั้วปูนป้องกันเรื่องพวกนี้แทบไม่ได้เลย
ฟังดูแล้วเหมือนสร้างกำแพงเมืองจีนในยุคที่คนเขามีเครื่องบินรบกันแล้วเลยค่ะ แล้วทางออกที่ดีกว่าคืออะไรคะ
ทางออกที่ถูกเสนอก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Smart Tower ครับ มันคือหอคอยอัจฉริยะที่ไม่ได้มีแค่กำแพงขวางไว้เฉยๆ แต่มีตากับสมองด้วย บนหอคอยจะเต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ กล้องวงจรปิดความละเอียดสูง ที่มองได้ทั้งกลางวันกลางคืน มีระบบ เอ ไอ ช่วยตรวจจับความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นคน โดรน หรือรถยนต์ มันสามารถแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ได้ทันทีแบบ Real Time ทำให้เราทำงานเชิงรุกได้ ไม่ใช่ตั้งรับอย่างเดียว
ฟังดูดีมากเลยค่ะ เป็นการกัดเกลี่ยปรากฏเรามั่นคงครั้งใหญ่เลย แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะคะทำไมเราไม่สร้างเลยอะ
และนี่คือไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ ปัญหามันวนกลับมาที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นี่แหละ ฝ่ายที่ต้องการยกเลิกชี้ให้เห็นภาพที่น่าเจ็บปวดมากว่า แม้แต่การที่เราจะสร้าง Smart Tower เพื่อป้องกันประเทศเราเอง ในพื้นที่ที่เราก็เชื่อว่าเป็นดินแดนของเรา เราอาจจะทำมันทันทีไม่ได้ เพราะมันจะเข้าข่ายผิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ในข้อที่ว่าห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่ยังตกลงเขตแดนกันไม่ได้
อนุญาตเพื่อนบ้านก่อนล่ะคะ ทั้งๆที่เราสร้างเพื่อป้องกันขโมยจากบ้านเขาเนี่ยนะ
มันน่าขันแต่ก็เป็นแบบนั้นล่ะครับ ตามกรอบของ เอ็ม โอ ยู เราต้องนำเรื่องนี้ไปปรึกษาหารือในคณะกรรมการร่วมกับกัมพูชาก่อน ซึ่งจุดนี้เองที่มันไปตอกย้ำข้อกล่าวหาของฝ่ายที่อยากยกเลิกที่ว่า นโยบายของกัมพูชาคือการพยายามทำให้พื้นที่ชายแดนมันเบลอๆเอาไว้ไม่ต้องชัดเจน การที่ เอ็ม โอ ยู มาจำกัดสิทธิ์ในการพัฒนาหรือเสริมความมั่นคงของเราเองแบบนี้ มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังเดินตามเกมที่เขาต้องการโดยไม่รู้ตัว นี่คือภาพที่ชัดที่สุดว่า เอ็ม โอ ยู ที่ดูเหมือนจะเป็นแค่เอกสาร กลับส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศได้อย่างไร
สุดยอดเลยค่ะ นี่คือมันไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎีอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงหน้างานเลย แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะคะ พอฟังมาทั้งหมด ดิฉันเห็นภาพการปะทะกันของสองปรัชญาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ฝั่งหนึ่งคือกลุ่มบริหารความเสี่ยง ที่กลัวว่าการทำลายช่องทางเจรจาเดียวที่มีอยู่ อาจจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ในเวทีโลก กับอีกฝั่งคือกลุ่มยึดมั่นในหลักการ ที่กลัวการติดอยู่ในกับดักของข้อตกลงที่บกพร่อง และเชื่อว่าเราต้องกลับไปยืนบนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มั่นคงกว่า
ใช่ครับ มันคือการเดิมพันคนละแบบ ฝั่งหนึ่งเลือกที่จะเล่นเกมที่กติกาอาจจะไม่ค่อยแฟร์ แต่ยังควบคุมได้อยู่ในห้องสองคน ส่วนอีกฝั่งเลือกที่จะล้มกระดาน แล้วไปเล่นเกมใหญ่ข้างนอก เพราะเชื่อว่าหลักฐานในมือตัวเองดีกว่า การถกเถียงนี้มันเปิดให้เราเห็นความตึงเครียดที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย นั่นคือคำถามที่ว่า กลไกทวิภาคีที่มีตำหนิยังดีกว่าการไม่มีกลไกอะไรเลยหรือไม่ หรือในทางกลับกัน การทิ้งกลไกที่ล้มเหลว เพื่อกลับไปยึดหลักการดั้งเดิม จะคุ้มกับความเสี่ยงที่อาจตามมามหาศาลหรือไม่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเส้นบนแผนที่แล้ว แต่มันคือเรื่องของยุทธศาสตร์การต่างประเทศของไทยเลยครับ
สิ่งที่เราเจาะลึกกันในวันนี้มันคือการถกเถียงเรื่องวิธีการ ว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการเจรจา จะใช้ เอ็ม โอ ยู ใช้การทูตปกติ หรือจะไปสู้กันในศาลโลก แต่มีคำถามหนึ่งที่ดูเหมือนจะยังไม่มีใครพูดถึงดัง ๆ เลย นั่นก็คือเป้าหมายสุดท้ายของการเจรจานี้คืออะไรกันแน่ นอกเหนือจากเกมการเมืองและยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศแล้ว ผลลัพธ์แบบไหนที่ทั้งสองฝ่ายพร้อมจะยอมรับ เพื่อให้ปัญหานี้มันจบลงอย่างถาวรจริง ๆ แล้วคำว่าชัยชนะสำหรับผู้คนที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ทุกวันตามแนวชายแดน ทั้งคนไทยและคนกัมพูชา หน้าตาของมันเป็นอย่างไร นั่นอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสเอ่อเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นไวรัลเลย มันถูกนำเสนอในรูปแบบของนิทาน จากทนายความชื่อดังท่านหนึ่ง แต่ว่าเนื้อหาข้างในนี่ โอ้โห เข้มข้นมาก เป็นเรื่องที่เขาอ้างว่าเปิดโปงกลไกในวงการสีกากี ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า นิทานเรื่องนี้บอกอะไรเราบ้าง ตั้งแต่ระบบที่เรียกว่าส่วย ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ มาเป็นเกราะกำบัง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันน่าสนใจมากตรงที่ว่ามันหยิบเอาปัญหาคอร์รัปชันแบบอาจจะเรียกว่าเป็นสูตรคลาสสิกเลยนะ เอามาปะทะเข้ากับข้อต่อสู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบบเต็มๆ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าแม้ปัญหาจะเก่าแค่ไหน แต่ว่าวิธีการรับมือหรือเอ่อการหลบเลี่ยงความรับผิดชอบเนี่ยมันก็พัฒนาไปตามยุคสมัยเหมือนกัน
ครับ ซึ่งมันก็ท้าทายความสามารถในการแยกแยะความจริงของเราทุกคนในยุคนี้เลย งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวบทของนิทานเรื่องนี้เลยดีกว่าครับ เรื่องราวมันเปิดฉากที่จังหวัดแห่งหนึ่ง มีผู้การตำรวจคนใหม่เพิ่งย้ายมาได้แค่ สอง เดือน ซึ่งตามเรื่องเล่าเนี่ยเขาได้ตำแหน่งนี้มาตามระบบอาวุโส
อ๋อ คือครองยศมานานจนได้เวลาขึ้นตำแหน่งว่างั้นเถอะค่ะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลย ซึ่งการขึ้นมาตามระบบอาวุโสเนี่ย
ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ มันบ่งบอกถึงการเป็นคนที่อยู่ในระบบมานานมาก เข้าใจกลไก เข้าใจวัฒนธรรมองค์กรดี ไม่ใช่คนนอกที่เพิ่งเข้ามา
และจุดนี้เองครับที่ปมขัดแย้งของเรื่องมันเริ่มขึ้น เมื่อมีสิ่งที่เรียกว่าส่วย ซึ่งเคยถูกจัดส่งมาให้ตำแหน่งนี้เป็นประจำ เกิดสะดุด ขาดส่งไปถึงสองงวดติดต่อกัน เรื่องนี้ก็เลยสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงกับผู้การคนใหม่ ซึ่งในนิทานใช้คำว่ามีอาการหิวโหย
ส่วยในบริบทนี้ก็คือเอ่อเงินค่าอำนวยความสะดวก หรือค่าคุ้มครองที่ธุรกิจสีเทาหรือผิดกฎหมายอย่างเช่น บ่อนซ่องหรือบ่อนไก่ ต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เพื่อให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้โดยไม่ถูกรบกวนว่างั้นเถอะครับ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย มันเหมือนเป็นค่าธรรมเนียมอย่างไม่เป็นทางการ แล้วในระบบนี้เนี่ยมันก็มักจะมีตัวกลางที่เรียกว่าหน้าเสือทำหน้าที่รวบรวมเงิน ซึ่งในนิทานเรื่องนี้ ตัวละครหน้าเสือก็ถูกระบุว่าเป็นนาย หนึ่งห้าสาม
นาย หนึ่งห้าสาม ชื่อแปลกดีนะครับ ทำไมต้องเป็นคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะ มันสะท้อนอะไรครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นาย หนึ่งห้าสาม เนี่ยไม่ใช่รหัสลับอะไรนะคะ แต่มันเป็นศัพท์เฉพาะในวงการ หมายถึงตำรวจชั้นประทวนอย่างนายดาบ ที่ทำงานมานานจนอายุ ห้าสิบสาม ปี แล้วก็มีสิทธิ์สอบเลื่อนชั้นเป็นนายร้อยได้ คนกลุ่มนี้เลยมีความพิเศษคือ หนึ่ง อาวุโสสูง สอง คือมีเครือข่าย มี connection ที่แบบหยั่งรากลึกในพื้นที่เลย และ สาม คือเป็นที่ไว้วางใจ การใช้คนกลุ่มนี้เป็นหน้าเสือจึงเหมือนเป็นการใช้สะพานเชื่อมที่แข็งแกร่งมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นตำแหน่งที่ไม่เป็นทางการ แต่มีความสำคัญมากในระบบนี้ ทีนี้พอปรับมาที่เรื่องราว พอส่วยขาดส่งไปสองงวด ผู้การคนใหม่ก็ทวงถามไปที่นาย หนึ่งห้าสาม คนนี้อย่างรุนแรง มีการข่มขู่ด้วยคำพูดทำนองว่าอย่ามาหือ แล้วก็มีคำขู่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าไม่จ่ายจะให้ทุกอย่างระเนระนาด
ค่ะ ซึ่งคำว่าระเนระนาดในบริบทนี้มันมีความหมายลึกกว่าแค่การอาละวาดนะคะ มันคือการประกาศสงครามย่อมๆเลย หมายความว่าผู้การจะใช้อำนาจสั่งชุดเฉพาะกิจ ซึ่งเป็นหน่วยที่ขึ้นตรงกับตัวเอง บุกเข้ากวาดล้างจับกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายทั้งหมดในพื้นที่ แบบไม่เลือกหน้าเลย
เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู
ถูกต้องค่ะ เป็นกลยุทธ์แบบถ้าฉันไม่ได้ ก็ต้องไม่มีใครได้ประโยชน์เหมือนกัน เป็นการแสดงพลังอย่างแท้จริง
ซึ่งวิธีคิดแบบนี้น่ากลัวมากนะครับ มันคือการประกาศว่าระบบทั้งหมดในพื้นที่นี้อยู่ใต้การควบคุมของคนคนเดียว
ใช่เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในคลิปเสียงที่ถูกอ้างถึงเนี่ยยังมีประโยคที่สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่น่าตกใจอยู่ด้วย คือการพูดถึงเรื่องนี้ว่าเป็นประเพณีที่ต้องดูแลผู้บังคับบัญชา คำนี้มันเปลี่ยนสถานะของเรื่องไปเลย จากการคอร์รัปชันส่วนบุคคลให้กลายเป็นเหมือนวัฒนธรรมองค์กรไปเลย
ครับ และตรงนี้เองที่เรื่องราวมันเกิดจุดพลิกผันครั้งใหญ่ เพราะหน้าเสือที่ถูกข่มขู่แทนที่จะยอม เขากลับเลือกที่จะสวนกลับด้วยอาวุธของยุคดิจิทัล คือการปล่อยคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นบทสนทนาการทวงส่วยครั้งนั้นออกสื่อ
โอ้โห เกมพลิกเลย
พลิกเลยครับ ผลกระทบเกิดขึ้นเร็วมาก เรื่องกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ จนสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องมีคำสั่งย้ายผู้การคนดังกล่าวออกจากพื้นที่ทันที หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเด้งนั่นแหละครับ
เด้งเข้ากรุไปช่วยราชการ
ใช่ครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น
แน่นอนค่ะ เพราะจุดที่น่าจับตาที่สุดในมุมมองของดิฉัน คือสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้น นั่นคือแนวทางการต่อสู้คดีที่ทนายผู้เล่านิทานเขาคาดการไว้ล่วงหน้าเลย เขาชี้ว่าฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาจะสู้คดีด้วยการอ้างว่าคลิปเสียงทั้งหมดนั้นเป็นของปลอมที่ถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ
พอมาถึงตรงนี้ผมว่าหลายคนคง อึ้งไปเหมือนกันนะครับ จากเรื่องส่วยแบบเดิมๆ กลายเป็นเรื่องไซไฟขึ้นมาทันที คำถามคือ ข้ออ้างแบบนี้มันมีน้ำหนักพอที่จะใช้ในทางกฎหมายได้จริงๆหรอครับ
นี่คือข้อต่อสู้ที่ฉลาดและน่าจับตามากนะคะ เพราะมันเป็นการโยนภาระการพิสูจน์ที่หนักอึ้งกลับไปที่ฝั่งผู้กล่าวหาทันที ในทางกฎหมาย การพิสูจน์ว่าบางสิ่งไม่ได้ถูกสร้างด้วย เอ ไอ เนี่ยอาจจะยากกว่าการพิสูจน์ว่ามันถูกสร้างด้วย เอ ไอ เสียอีก มันเป็นการสร้างหมอกควันดิจิตอลขึ้นมาปกคลุมความจริงทำให้การพิสูจน์หลักฐานมันซับซ้อนขึ้นมหาศาล
เป้าหมายคืออาจจะไม่ใช่เพื่อให้ทุกคนเชื่อว่าเป็น เอ ไอ จริง
ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งนั่นก็อาจจะเพียงพอแล้วที่จะทำให้หลุดคดีได้
หมายความว่านี่อาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ในการสู้คดีที่ใช้หลักฐานดิจิทัลในอนาคตเลย คือใครก็ตามที่ถูกอัดเสียงก็อ้างได้เลยว่าเป็นเสียงจาก เอ ไอ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ มันเปิดช่องให้เกิดสถานการณ์ที่น่ากังวลเลยที่ความจริงถูกท้าทายได้ง่ายขึ้นด้วยข้ออ้างทางเทคโนโลยี ซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อใครเลยในระยะยาว
แต่ว่าในนิทานเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทิ้งให้เราเขวงนะครับ เพราะทนายผู้เล่าเรื่องก็ได้ให้ข้อมูลอีกด้านที่น่าสนใจมาก เพื่อมาหักล้างประเด็นนี้ เขาบอกว่าที่กองพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนั่นแหละ มีเครื่องมือพิเศษ มีซอฟต์แวร์ที่สามารถวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะได้เลยว่า เสียงไหนเป็นเสียงคนจริง เสียงไหนเป็นเสียงสังเคราะห์
อ้าว ซึ่งถ้าเป็นความจริงตามที่อ้างนะคะ นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุดเลย มันคือการโยนความท้าทายกลับไปที่องค์กรตำรวจเองว่า คุณมีเทคโนโลยีที่จะพิสูจน์ความจริงอยู่ในมือ แล้วคุณจะใช้มันอย่างตรงไปตรงมาเพื่อตรวจสอบคนในองค์กรของคุณเองหรือไม่
ใช่เลยครับ มันเหมือนการบังคับให้องค์กรต้องเลือกระหว่างการปกป้องพวกพ้อง กับการรักษาความน่าเชื่อถือของตัวเอง แล้วทนายคนดังกล่าวยังใช้สำนวนว่า ไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นมวยล้มต้มคนดู ซึ่งก็สะท้อนความกังวลของสังคมได้ดีว่า สุดท้ายแล้วเรื่องอาจจะเงียบหายไป
หรือผลการตรวจสอบอาจจะออกมาแบบคลุมเครือ มีการช่วยเหลือกันภายใน ซึ่งเราก็เห็นกันบ่อยๆนะคะ
ครับ แล้วเพื่อตอกย้ำประเด็นนี้ให้หนักแน่นขึ้น ทนายยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า นอกจากการตรวจไฟล์เสียงแล้ว ยังมีหลักฐานอีกชิ้นที่สำคัญมากและโกหกไม่ได้ นั่นคือข้อมูลการใช้โทรศัพท์ หรือที่เรียกว่า call log
อ๋อ บันทึกการโทร
ครอบคลุมช่วงเวลา สอง เดือนที่ผู้การคนนี้มารับตำแหน่งพอดีเป๊ะ ทำให้ตรวจสอบได้เลยว่ามีการโทรศัพท์ติดต่อกันจริงไหม ในวันเวลาที่เกิดเหตุ
ซึ่งนี่คือการใช้หลักฐานทางดิจิทัลอีกประเภทหนึ่ง มาประกอบกับหลักฐานทางเสียง เพื่อสร้างเรื่องราวที่สมบูรณ์ขึ้น มันทำให้ข้ออ้างเรื่อง เอ ไอ อ่อนลงไปทันทีเลย เพราะถึงจะอ้างว่าเสียงเป็นของปลอม แต่ถ้ามีบันทึกการโทรหากันจริงในเวลานั้น มันก็ยากมากที่จะปฏิเสธ
เหมือนกับบอกว่าต่อให้คุณจะบอกว่าบทสนทนาเป็นของปลอม แต่คุณจะปฏิเสธได้ยังไงว่าคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นในเวลานั้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วทนายก็ยังทิ้งท้ายประเด็นนี้ไว้แบบติดตลกเลยนะครับ เขาบอกว่าต้องขอความเป็นธรรมให้ เอ ไอ ด้วย ที่อยู่ดีๆ ก็ถูกลากมาเป็นผู้ร้ายในคดีคอร์รัปชันไปซะอย่างนั้น
ค่ะ เป็นการใช้ความขบขันมาเสียดสีสถานการณ์ได้ดีมาก มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะหาแพะรับบาป ซึ่งในยุคนี้แพะตัวนั้นอาจจะมีชื่อว่า เอ ไอ ก็เป็นได้
เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของนิทานเรื่องนี้ ซึ่งเป็นข้อสังเกตที่ทนายตั้งเอาไว้ และมันก็ชวนให้เรื่องนี้ซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก เขาบอกว่ามีเรื่องที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งในคดีนี้ นั่นก็คือความเงียบที่ผิดปกติของบุคคลสองคน ที่ปกติแล้วมักจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างดุเดือดในประเด็นเกี่ยวกับการทุจริตของตำรวจอยู่เสมอ นั่นก็คือบิ๊กโจ๊กและคุณอัจฉริยะ
สองชื่อนี้เป็นที่รู้จักกันดีในสังคมไทยเลยนะคะ ว่าเป็นเหมือนนักรณรงค์ภาคประชาชน ที่คอยตรวจสอบเปิดโปงเรื่องราวไม่ชอบมาพากล โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับตำรวจ
ใช่ครับ
การที่พวกเขาเงียบไปในคดีที่ใหญ่และเป็นที่สนใจของสังคมขนาดนี้ จึงเป็นเรื่องที่น่าตั้งข้อสังเกตอย่างยิ่ง
ถูกต้องครับ ทนายตั้งคำถามตามที่แหล่งข่าวของเขาให้ข้อมูลมาว่าทำไมในคดีระดับนี้ ทั้งสองคนถึงเงียบหายไป และยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า พื้นที่เกิดเหตุตามท้องเรื่องนั้น อยู่ไม่ไกลจากบ้านของบิ๊กโจ๊กเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห ยิ่งทำให้ความเงียบนี้มันดังขึ้นไปอีก
ดังขึ้นไปอีกครับ
แต่เงียบของสองคนนี้มันน่าสนใจนะคะ เพราะปกติสไตล์ของทั้งคู่คือการเล่นกับกระแสสังคม การที่เขาเลือกที่จะไม่แตะต้องเรื่องนี้เลย อาจจะตีความได้หลายอย่าง
หนึ่ง. อาจจะเป็นการประเมินแล้วว่า เรื่องนี้ซับซ้อนเกินไป มีเดิมพันสูง การเข้าไปยุ่งอาจจะเสี่ยง
หรืออาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้น
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ อีกในหนึ่งคือ เรื่องนี้อาจจะไปกระทบกับเครือข่ายอำนาจที่ทรงอิทธิพลมาก จนแม้แต่พวกเขาก็ไม่อยากจะเข้าไปข้องเกี่ยวด้วย
แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ความเงียบของพวกเขาก็ได้เพิ่มมิติทางการเมืองและความซับซ้อนให้กับนิทานเรื่องนี้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย มันทำให้คนฟังอดคิดไม่ได้ว่า เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่การทวงสวยธรรมดาธรรมดา
แต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเกมอำนาจที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ใช่ค่ะ มีเครือข่ายที่มองไม่เห็นโยงใยกันอยู่เบื้องหลัง เป็นการทิ้งปมปริศนาให้คนดูไปขบคิดกันต่อได้อย่างชาญฉลาดจริง ๆ ครับ งั้นเรามาสรุปภาพรวมจากการเจาะลึกนิทานเรื่องนี้กันอีกครั้งนะคะ เราเริ่มต้นจากการได้เห็นโครงสร้างของสิ่งที่เรียกว่าระบบส่วยผ่านเรื่องเล่าที่ชัดเจนมาก จากนั้นก็ได้เห็นมิติใหม่ของการต่อสู้คดีในยุคดิจิทัล คือการใช้ เอ ไอ เป็นข้ออ้าง แต่ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีอย่างการพิสูจน์เสียงและข้อมูล call log ก็กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการไล่ตามความจริง และสุดท้ายคือความเงียบที่น่าสงสัยของบุคคลสำคัญ ที่ทำให้เรื่องราวนี้มีม่านหมอกแห่งความซับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่กว่าตัวละครในนิทานนะคะ เรื่องนี้มันสะท้อนปัญหาเชิงระบบที่ฝังรากลึกในบางองค์กร วัฒนธรรมที่ถูกอ้างว่าเป็นประเพณี และที่สำคัญที่สุดคือ มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อผู้บังคับใช้กฎหมาย เพราะเมื่อคนที่ควรจะพิทักษ์กฎหมายกลับถูกกล่าวหาว่าทำผิดกฎหมายเสียเอง แถมยังมีข้อกล่าวหาเรื่องการช่วยเหลือกันเป็นระบบอีก คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วประชาชนจะฝากความหวังไว้กับกระบวนการยุติธรรมได้อย่างไร
เป็นคำถามที่หนักอึ้งและน่าจะอยู่ในใจของใครหลายคนเลยครับ
ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้อย่างหนึ่งค่ะ ในโลกยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้น มีทั้งเรื่องจริงเรื่องเท็จ การที่เรื่องราวที่อาจจะร้ายแรงและเป็นเรื่องจริงขนาดนี้ ต้องถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบของนิทาน มันบอกอะไรกับเราบ้าง และที่สำคัญกว่านั้น มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมของเรา ที่บางครั้งความจริงที่น่าเกลียดและอันตราย อาจจำเป็นต้องสวมหน้ากากของเรื่องเล่า เพื่อให้มันมีพื้นที่ และมีคนกล้าพอที่จะพูดถึงมันออกมาดัง ๆ ได้